คุณผู้ชมสังเกตเห็นดอกของชวนชมต้นนี้ไหมฮะ คุณผู้ชมสังเกตว่า ดอก ของมันเนี่ยมีความ สดใสนะ เม็ดสีของใบ เอ่อ เม็ดสีของดอกเนี่ยฮะ จะมีความสดใสมากนะครับ คือออกชมพูชมพูเข้มเลยนะฮะ นี่คือเหตุผลของการใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ คือผมใช้ไคโตซานน้ำดำ พี ซี เนี่ยฮะ คือ มันจะทำให้ ไม้เนี่ยเจริญเติบโต แสดงอาการทางธรรมชาติของมันได้อย่าง สมบูรณ์ ไม่เหมือนกับการใช้เคมีในการเร่งนะฮะ ถ้าใช้เคมีเร่งเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีความคงทนสู้แดดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดอกใหญ่ๆจริง สีเข้มจริง แต่ว่าจะอ่อนแอคอยจะเหี่ยวคอตกอยู่เรื่อยนะครับ หรือว่าโดนลมนิดหน่อยก็จะร่วงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหันมาใช้ ไคโตซานนะครับ คือสารสกัดจากพวกเปลือกกุ้งหรือที่ผมมีจำหน่ายอยู่ในเว็บไซต์นะฮะ ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ย มีดอกถึงสามชุดด้วยกันนะฮะ ดอกสามชุดเป็นยังไงฮะ ดอกสามชุดก็คือ อย่างเช่นนี้ครับคุณผู้ชม ชุดนี้ก็คือบานขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีชุดที่สองที่จะรอบานต่อไป แล้วก็ชุดที่สามนี่ฮะ ดอกสามชุดเนี่ยสามารถแสดงการออกดอกได้นานเป็นเดือนเลยนะครับคุณผู้ชม นี่คือข้อดีของการใช้ ธรรมชาติบำบัดธรรมชาตินั่นคือใช้ไคโตซานน้ำดำ พี ซี ใน ในการ ดูแลชวนชม เมื่อเราใช้เป็นนานๆนะต้นไม้อะมันก็จะซึมซับสารพวกนี้เข้าไปในลำต้นนะฮะ จะทำให้สร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆได้ด้วยตัวมันเองโดยไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง ซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมหลายๆท่านก็คงจะเคยอ่านมาในบทความของพวกไคโตซาน สารสกัดชีวภาพต่างๆแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นจริงและเป็นผลที่เป็นผลเป็นเป็นผลดีและใช้ได้จริง นะครับ นี่คือข้อดีของพวกมัน เราควรจะหันมาใช้ สารสกัดชีวภาพนี่ดีกว่าที่จะใช้เป็นพวกเคมี นะครับ เพราะเคมีนี้ถ้าเกิดว่ามันดีจริงๆแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูดีว่า ทำไมเขาจึงได้รณรงค์ให้เราหันกลับมาใช้ พวกปุ๋ยหมักชีวภาพ หรือว่าทางวิชาการเกษตรเขารณรงค์ให้เราใช้พวก ชีวภาพพวกนี้แหละฮะ แสดงว่ามันดีถูกไหมครับ แล้วผมใช้เนี่ยมันก็ได้ผลดีจริงๆ คุณผู้ชมลองดูดอกนี่แต่ละดอกของต้นเนี่ย แดงออกออกชมพูเข้มเลยนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ที่ว่าเป็นเขาหินซ้อนเนี่ยดอกขาวกลางดอกห้าแฉกเนี่ยก็ชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมฮะคือมันแสดงอาการออกมา ลักษณะพิเศษของมันลักษณะเด่นของมันเนี่ยมันแสดงออกการอาการนั้นออกมาได้เพราะว่า มันได้กินอาหารที่ดีก็คือพวกปุ๋ยหมักชีวภาพ พี ซี ที่ผมได้ฉีด หรือผสมน้ำราดลงไปนั่นเอง คือต้นนี้ผมไม่ได้ใช้อะไรช่วยมันเลยนอกจากใช้ชีวภาพผมอดน้ำก่อนครับอันดับแรกถ้าอยากจะให้มีดอกอาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สงสัยแล้วก็ยังไม่เคยทำนะครับ วิธีการทำให้มีดอกของผมนะฮะก็คือผมจะอดน้ำมัน ให้โทรมเต็มที่เลยแม้กระทั่งถึงขนาดว่าใบเนี่ย ร่วงเลยครับเหลืองร่วงเลยนะครับ แบบนี้เหลืองแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม แล้วก็ร่วงหล่นไปเลย นะฮะ ร่วงหล่นไปเลย ต้นไม้น่ะมันจะหิวน้ำมากครับ เพราะมันอยากจะกินน้ำแต่ว่าเราไม่ยอมรดน้ำมันนะฮะเพราะช่วงนี้มันมีฝนแล้วผมก็เลย อดน้ำมัน คือทำได้สองอย่างถ้าเกิดเราอยากให้ต้นไม้ออกดอกนะฮะ คือใช้ปุ๋ยเคมีในการเร่งให้มันออกดอก กับอดน้ำให้มันรู้สึกทรมาน นะฮะโดยธรรมชาติของต้นไม้หรือหรือของต้นไม้ทั่วไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชวนชมหรือว่าจะเป็น ต้นไม้ชนิดอื่นก็ดีเนี่ย สังเกตไหมครับว่าพอเข้าฤดูหนาวหรือฤดูที่มันใบไม้ร่วงที่มันไม่มีฝนแล้วต้นไม้มักจะออกดอกกันเหตุผลเพราะอะไรครับคุณผู้ชม ก็เพราะเป็นเพราะว่า พวกมันรู้สึกว่ามันเข้าสภาวะอดอยาก มันอาจจะมีโอกาสที่จะตายได้ครับเพราะว่าฝนไม่ตกแล้ว พวกมันก็เลยจะต้องทำการ ทิ้งลูกหลานเอาไว้เพื่อที่จะสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไปเผื่อว่ามันตัวมันจะตายในแล้งนี้ มันก็เลยทำอะไรครับ มันก็เลยออกดอกกันนะฮะพอออกดอกเสร็จแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์เกิดขึ้นนะครับ แต่ชวนชมในกระถางเนี่ยยังไงเราก็ไม่ปล่อยให้มันตายอยู่แล้ว แต่เราต้องการให้มันออกดอกโดยวิธีธรรมชาติก็คือเราก็อดน้ำมันนั่นเอง อดน้ำให้มัน เจอสภาวะแห้งแล้งมันจะรู้สึกตัวว่าอุ๊ยตอนนี้กำลังเข้าสู่สภาวะแห้งแล้งแล้วมันอาจจะตายได้มันก็จะเริ่ม งดการคายน้ำโดยการทิ้งใบ ถ้าเกิดว่ามีใบอยู่ปุ๊บ น้ำเนี่ยจะเลยออกจากปากใบเยอะมาก มันก็เลยจะงดการคายน้ำโดยการปล่อยใบให้เหลืองแล้วก็สลัดเขาเรียกสลัดใบสลัดใบทิ้งให้เหลือแต่กิ่งแต่ก้านนะฮะเพื่อว่าจะทำเพื่อว่าจะทำตัวให้ เป็นผิวของมันจะเป็นลักษณะเหมือนฟิล์มที่ห่อหุ้มความชื้นเอาไว้เลย เหมือนที่กระบองเพชรแปรรูปจากใบกลายเป็นหนามเพื่อเก็บความชื้น นะฮะ ตัวนี้มันก็จะทิ้งใบหมดเลยพอทิ้งใบหมดเสร็จปุ๊บ มันเริ่มจะออกดอกแต่คราวนี้ว่าถ้าเราต้องการที่จะกระตุ้นให้มันออกดอกได้ดี โดย ที่มีดอกแข็งแรงแสดงอาการดอกที่สดสีสันสดใสนะฮะ เราก็ควรจะ เป็นยังไงใช้ชีวภาพอย่างเป็นประจำเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนที่แรกนะฮะคุณผู้ชมปุ๋ยหมักชีวภาพจะซึมซาบเข้าไปในลำต้นของต้นไม้นะฮะมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้เมื่อเวลามันอดอยากมันก็จะดึงข้อดีตรงเนี้ยจากปุ๋ยที่มันเก็บสะสมไว้ในโคนต้นนั้นออกมาแสดงผลโดยการออกดอก เม็ดสีที่เกิดขึ้นบน บนผิวดอกบนใบดอกกลีบดอกนี้ก็จะสดใสสวยงามอย่างที่คุณผู้ชมนี่เห็นนั่นแหละครับ นี่คือข้อดีของปุ๋ยหมักชีวภาพและการใช้เคมีการไม่ใช้เคมีฮะไม่เป็นอันตรายต่อคนสัตว์เลี้ยงด้วยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดใช้แต่เคมีอยู่เป็นประจำลองหันกลับมาลองดูปุ๋ยหมักชีวภาพที่ผมได้แนะนำนี้เถอะครับผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อการปลูกเลี้ยงชวนชมแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับ ต้นไม้ของคุณและก็ตัวคุณเองด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการ ทำชวนชมให้ออกดอกนะฮะ ความรู้เรื่องปุ๋ยหมักชีวภาพการบ้างพอสมควรนะครับผมสุเมธโพสีทองจากสวนแก้ว Wichitgarden เมือง วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ